สวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ชงที่ปรึกษาการขาย Perfect Car นะครับอยู่กับเราที่โชว์รูมรถมือ 2 Perfect Car นะครับผมตั้งอยู่ที่ซอยลาซาน 87 นะครับถนนสุขุมวิท 105 เขตบางนา กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ มาส่งมอบรถกันในวันหยุดสุดหรรษานะครับ ก็นะครับมาทำความรู้จักลูกค้ากันนิดนึงดีกว่าครับอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อพี่แก่ค่ะ
นะครับพี่แก่มาจากจังหวัดไหนครับวันนี้
มาจากชลบุรีค่ะ
นะครับมาจากชลบุรีวันนี้มารับรถรุ่นอะไรครับพี่
เชฟโรเลตค่ะ
นะครับตัวนี้เป็น Chevrolet 2.8 LTZ นะครับตัว Z71 ยกสูงนะครับขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับสีดำนะครับเนาะสวยไหมพี่
มากเลยค่ะ
โอเค ก็ช่วงถามนิดนึงทางพี่แก่และครอบครัวเนี่ยมีช่องทางการติดต่อเข้ามาทาง Perfect Car เราอย่างไรบ้างครับ
เราจะเจอเพจใน Facebook แล้วก็เลย เหมือนเราขับรถมาเราก็เราสนใจเราดูจากเฟซมาแล้วแต่ว่า
อ๋อก็คือเข้ามาแบบไม่ได้ติดต่อใครเลย
ใช่ไม่ได้ติดต่อใครเลยพอมาเจอปุ๊บเซลล์แนะนำทุกอย่างเลย
โอเค นะครับงั้นคำถามสุดท้ายพี่ก็
อืม
มีความประทับใจนะครับกับการบริการของเซลล์ผู้ขายและโชว์รูม Perfect Car อย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่เข้ามาเซลล์แนะนำทุกอย่างเลยเราสนใจรถรุ่นนี้
ครับ
ยี่ห้อนี้สเปคที่เราอยากได้เซลล์ก็สามารถหาให้เราได้นะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับที่สำคัญเลยก็คือออกรถ 100 บาทเท่านั้นตามโปรโมชั่น
ใช่ค่ะค่ะ
โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แก่แล้วก็พี่เจ๋งด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ